พี่น้องคึมผ้าคึมฝนพี่น้องปองปายบ่สุขุสุคนพี่น้องสุขสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพสุขุสุคนสุหมองสุบบ่ฮะอยากกับอยากกับไปซื้อเลยถ้าพออยากกินจำปาว่าซั่นต้นเที่ยงพู้นแล้วเด็กๆเด็กๆลงมาเลยลงมาเลยลงมาอ่ะไม่ได้บอกได้หมาสวยสุมาเอามาอยู่ไสนี่สุตัดอยู่ไส
อยู่ลุ่มพวกทางเขา
บ่ได้บอกให้สบายดีสบายดมนะสบายดีเฮ็ดหยังบ่เตี้ยป้าเว้าหยอกซื่อๆขนาดบอกเฮาก็สิบ่สบายดี <laughs> เว้าหยอกก็บ่ได้มาแต่ไส
มันจะตัดไม้รถต้นข้าวเว้ย
รถค่าจะเพิ่นตัดไม้มาพี่สังพี่น้องไปไปเบิ่งกันป้ารถกระตีนอ่อนได้ซุ้มนางหมู่เพิ่นนอนพี่น้องเอ้ยรับเรียบร้อยแล้วผมอยู่กับหญิงแม่ตัดไม้มาเฮ็ดคอกแบ้พี่น้องอันแม่มาเดียวเพิ่นใกล้สิขึ้นมาแล้วคิดว่าเพิ่นอันซื้อแบ้มาให้ถ้าพ่อเลี้ยงถาแบ้มาเดียวพี่น้องเอ้ยก็เลยให้อันเอื้อยมาเฮ็ดให้
บ่นะพ่อบ่มันบ่ใหญ่ใหญ่บ่แม่
มุสิตาบ่มีแบ้จักโตดอกมุสิตาน่ะได้จูงเสือกแบ้อ้ายมากมากผูกคอกแบ้ถ้าพ่อเฮ็ดให้อยู่พูนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อสบายดีผู้ที่เข้ามาหับรับฟังรับชมทางเก่าและก็ใหม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้นั่นพายุเข้าพี่น้องเอ้ยพายุเข้าว่าสิอั่นอยากเกี่ยวข้าวแล้วผัดพายุยังบ่ออกอยู่ยังเข้าอยู่พายุกะ เอา เอาใส่หลับนะ สิแม่มึงได้สม คืออย่างลงมาก่อน นี่ไง เท้าพ่อเห็ดคอกแบะ
ลงมาเนี่ย
ลงมาเด็กๆคอกแบะบ่นี่หรือคอกอีผลวะ
พี่ลงกลางนี่เด้อเหยียบไว้ตะปูเด้อ
หึ คอกอีผลเป็นยังพอ
เอาจะคนใหม่ลง
หึ เห็ดคอกอีผลเป็นยังให้อีผลมานอนอยู่นี่บ่ผล มาตี
ตะปูลูกตะปูตะปู
อ้ายอ้ายอ้ายอย่าบอกมาเบิ้งมามาป้าจะเป็นคนใหม่ลงมา
ยังบอกเดียวยังบอกผู้ผู้ป่วยผู้ไว้
เอาขึ้นอยู่พุ่น
มาหาป้าพี่ ไปคืนคืน
ขึ้นลูกขึ้นขึ้น
ขึ้นอย่าขึ้นไปปากเด้อน้องสิตื่นเด้อ เฮ้อไปมั่งผ่าตังคอกงัวมาเสย บัวตีมั่งไหมในคอกงัวมาอีกนี่สุ่ม
เออหมดแล้วของม่วงอย่างนี้
ไปตัดได้ใช่ไหมนี่นะ
ตัดเท่านี้นะ
ปุ้ย คือตัดเอาใหญ่ถ้าเห็ดอันนั้นบ่แม่นบ่
นี่เนาะอย่างนั้นพอ
จัดการเลยพี่น้อง ย้อนลงน้ำบ่ได้เด้อ จัดการเองเลย คำบ่รับแลดผู้ แม่มึงเห็นยังสู รถตัวใด
รถมันเสียงดิ
คนเล็กกำลังสิลงมาย่อพี่น้องถ้าเบิ่งมันสิโซกล้าม <laughs> เรื่องเรื่องเรื่องอันเรื่องนักเรื่องจิ๊บจิ๊บมันว่ะ
สำบายดีเด้อพี่น้อง
<laughs> ไปจัดการ
มือย่อมือย่อ
<laughs> เดี๋ยวสิเป็นตากล้องให้
ทอดตะปูดีตะบอสนะ พบนักบ่เลย
เอาขึ้นเลยบ่
กินได้หมดแล้ว
จะมาแป้นใหญ่แท้ปูน่ะตะเกียว
ลายโบจักใหม่นี่
ลายกูก็ว่าลาย
ไม่ใหญ่บ่ได้ลงหมดได้สิเฮ็ดอันนั้นให้นี่
เห็ดหยังเห็ดข้างอันนั้นนะ
ข้างอันนั้นลูกเคยเพิ่นมัน
แล้วหาไปตัดอันนั้นซุ่ม ตัดกกติ้วมาตั้งสุบมาโลดให้มันลามนะข้างมันนอดแล้วนะ
คือเดี๋ยวมันมีตัวเครือล่ามขึ้นบ่แม่นบ่
มันมีลามไปอยู่หั่นเด้ก็ให้มันลามไปเลย มันมีตัวลามไปแล้วก็จับอวยนะจับยอดมันน่ะอวยไปทางภู
นี่จะเอาไม้ไปกาดกายมันล่ามเลยนั่น
มันก็ไปแหละแปลงมันให้ยอดแล้วก็จับอวยไปมันก็ไปแหละ
ต้นอันนี้มันไปแล้ว จับยอดมันไป
ว่าสิไปเฮ็ดตามมันหัวมันก็ตามมันนำบ่ทันเลย
บ่เฮ็ดให้มันแบบว่ามันมันอัน เฮ็ดคือกกติ้วหั่นนะล่ะให้มันไต่ขึ้นไปให้มันเป็นพุ่มอยู่หั่นน่ะ
เอาเอาลงเอาลงข้างมันลง เฮ็ดให้ดอก
เห็นบ่คือกับอันกกมกบวบนะ
ไม่อยู่มาปลูกอยู่เลยใช่
มันย้อนลงไหม
เออเราเฮ็ดอันนั้นแล้วบ่ได้ยาก
ได้แล้วปะ
ตัดกกติ้วมาเลย
ติ้วมาแล้วทางเป็น กกไม้นี่นะ
เออพังคือกกไม้นี่เราอยากได้แบบนั้นให้มันตุบสูบอยู่ให้มันขึ้นตามมัน
มันขึ้นไปตามมัน
ตามงานน้อยๆมันนั่น
ต้นยังจะตัวมันตายนะใส่ก็ได้แล้วเนี่ย
มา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 
กกมังมีเฮ้ย
มามา
มันคือตาย ขึ้นบวมนั่นน่ะ
โย บ่เอาตัดออกมาแต่บ่อนอัน บ่อนหัวคันไดตีน้กูหั่นตีนมันคันไดเฮือนกูหั่นเด้
โอ ยังคือเอาออกมาวะ
เอ้า แนวแรกก็สิได้เอาออกอยู่แล้วหัวคันไดเฮือนลงไปในหันอยู่แล้วก็ตัดออกแหละ
เดี๋ยวพาให้เอาลงเอาลงเอาขึ้นแล้วต้องตรงนั้นนะ
โอ้ยลงย้ายมันนักหรอก
เอาลงขึ้นน้ำรถคือบอกสูงเว้านะมันจังแล้วบัดเดียว
มึงไม่ไปด้วย
เฮ็ดคักแล้วพอ
จะเอาลงจะคือบ่เอาขึ้นซะเลย
หามีบ่อนขี่มันลงเนี่ย เมื่อวานนี้อ้าขี้เคบหลับ
ยาม
ใหญ่นะมันแรกค่ะมันสิบ่ตกมาใส่หัว
อ้วนน้ำด้วย
ถึกซะเด้อหัวอีโฟน
น้ำได้
ปล่อยหัวไปห่างบ่
<laughs> อย่ามันอย่ามัน
มันสวย
ตัวนี้บ่จักเนาะอเดนเด้ๆหนะพี่เคาะมันคาอยู่ในเหล็กตะปูนี่
ไป
ตัวนี้บ่มือนี่
อืม
ผ้าบุญบ่พอ ผ้าเหล็กตะปู
นี่ผ่าลุงยังบ่ลง
โอ้ยบรรยากาศสบายอยากนอนแท้ดีนะ
ทางไหนนะมาให้พ่อโอ้ ทาง
ข้าวก็สุกเบิดเลยทางลุ่มพูนพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ครับ
ต้นนี้เป็นเขางานมึงดูยังบ่ออกอยู่
โอ้ยหน่อยที่มันเกี่ยวกับอะไรเนาะ
เขางานพม่าใส่อยู่เทิงโคกมันอุ้ยเขาปนอีกได้พอมันคือปนว่าเออตะกร้าเนาะลืม ตะกร้าตะกร้ามันก็เลยปนในจักหน่อย
งอนแน่มึงก็แท้จะหมั่งทางมัน
เอออีอ้วนอยู่ใช่พอ จะใหญ่จักเทื่อแหละเอออีป้องนะ
ลุง เห็นแต่เสาอย่ามันต่อลงโลดพอ งอนกันยามา
เคยบอกให้ใหญ่สิไปใหญ่ได้ดิ
อืม พอเนี้ยเอาเดี๋ยว
อีพ่อใหญ่มาผีบ่
ต่อลงไปพอ ต่อลงไป
ป้าสิได้ใหม่ดิ ไปตัดมาปักลายหนึ่ง
แหม
ต่อเขาอีก
เออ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 
เขาอีก
จักหน่อย อยากเลยสะเบาะ
เขาอีก
เนี่ยเนี่ย
เรากินข้าวหน่อยเดียวหนึ่ง
เออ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่อยากเขา
ป่ะป่ะพี่น้องป่ะ พบกันคลิปหน้าเด้อเพียงเด้อเบิ่งในท้องฟ้าบรรยากาศ อู้ยสมะ อิชอิชแท้ว่าอีหยังอิชอิช <laughs> บรรยากาศดี เว้าก็บ่เป็นโอ้ย อ่างพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประได้โอ้ยเว้าอันลิ้นพันกันพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะเด้อ จะออกไปซื้อปลามาเฮ็ดจ้ำให้ตาพ่อก่อนตาพ่ออยากจ้ำปลา จ้ำปลานิลพี่น้องเอ๋ย ไปแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ